เมื่อถึงเวลาที่ทุกคนต้องเลือก ทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ก็ใช่น่ะสิ แต่ไม่รู้จะเลือกอะไรดี
ถ้าอย่างนั้นเราขอเสนอ เลือกเป็นนักทดลอง แต่ก็พร้อมที่จะเป็นครู
พร้อม
เลือกความปลอดภัย
พร้อม
และก็ใส่ใจดูแลคนอื่นด้วย เลือกเมนูไหน ก็ทำออกมาให้ว้าวกว่าที่เคย
ว้าว
เลือกจะลองผิด แต่มาลองให้ถูกก็จะดีกว่า เลือกอย่างเซียน แต่จะเซียนกว่าถ้าเข้าใจถึงแก่นแท้ เลือกเรื่องยากๆ แต่ทำไมมันดูง่ายจังล่ะ เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องเล็กๆ ให้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ๆ เลือกดูแลคนอื่น จนคนอื่นก็อยากดูแลเราบ้าง เลือกพืชพันธุ์ เอามาพัฒนาหาสิ่งใหม่ๆ เลือกสิ่งแวดล้อม แต่ก็โดนสิ่งแวดล้อมดูแลเราเหมือนกัน เลือกการเกษตร แต่ก็เรียนรู้แบบทันสมัย เลือกเจาะลึกระบบคอม ไปปั้นของเจ๋งๆมาใช้กัน เลือกแบบล้ำสมัย ควบคุมทุกระบบเพียงปลายนิ้ว เลือกคอวอ ไม่ต้องตกใจ เป็นตัวอ เลือกแก้
อ๋อแก้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหมายถึงแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องงานอุตสาหกรรม เลือกแบบไม่รู้ ก็ลองมาเรียน เดี๋ยวได้รู้แน่นอน เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองได้ถึง 16 สาขา และเติบโตไปพร้อมๆกัน บนทางที่ใช่ในแบบของตัวเอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา